สวัสดีครับ พี่น้อง เจ้าเครื่องเสียงทุกท่านครับ วันนี้พามาชมระบบ เสียง ป๋าเหลียงซาวด์ครับ ขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวพาพี่น้องไป นั่นอยู่ด้านหลังครับพี่น้องด้านหลังเดี๋ยวพาไป ชมการทำงานของป๋าเหลียงครับ วัน เข้าดาวครับมื้อนี้ นี่ครับติดตั้งแล้วเรียบร้อยเดี๋ยว พา ไปชมระบบเสียงป๋าเหลียง ป๋าเหลืองซาวด์ เบสคางละที่ใบครับ เอาป๋าหม่ำด้วยสวัสดีครับป๋าหม่ำ
สวัสดีครับ
โอ้โหสายอินเตอร์ครับ สายอินเตอร์ ขึ้นบ้านไหมครับ บริเวณงานครับพี่น้อง ตู้เบียดนี่น่าจะเป็นตู้เบียดช่างน็อต ป๋าเหลียงค่าทำงานอยู่ครับเดี๋ยวพาชมตู้เรื่อยๆครับพี่น้อง เบียดบทที่8กับเป็น21เด้อครับ โอ้ตู้ใหม่ครับ เป็นตู้ทางน็อตตู้เมตอนเสียงกลาง ครับ สุดตีคูณตีโอ้มอนิเตอร์ มอนิเตอร์ชุดงามเลย ช่างน็อต ธงชาติอยู่คนว่านพร้อม ป๋าเหลืองเราบ่ฮู้หรอกครับผมไปทักทายครับเรา ครับป๋าเหลืองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ลงเต็มคาราเบลป๋าเหลือง
กับพ่อปันได
อันงานหยังเหรอครับป๋าเหลือง
อ๋องานขึ้นบ้านใหม่ครับ
ขึ้นบ้านใหม่งานเริ่มจักโมงเนี่ย6 โมงเป็นต้นไปเลยเนาะแต่ก็
6 โมง6 โมงครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องระบบเสียง โอ้ปักโหลดเฮ็ดเอาเองมาป๋าเนี่ย
ไทยประดิษฐ์
เบิ่งครับเบิ่ง พี่น้องผมก็ว่าแต่เคยเห็นนะบ้านปกติที่บ่เห็นใส่ในนะ แบบงามเลยครับ โอ้ใช้กระจกไว้พร้อมที่ครับพี่น้อง แบบญี่ปุ่นบ่ให้เข้าเลยวะ มีรุ่นไหนครับป๋านี่
ใช่ก่อน
มีรุ่นไหนนี่
XR 16ครับ
XR 16 XR 16ครับ ก็ดีมากเนาะ
ดีมาก
คือกินอย่างเนาะโอ้คู่ค่ายครับพี่น้อง โอ้มันมีคู่มีค่ายเลยตัวนี้ ควนตรวจเลย มื้อนี้เป็นงาน โอเคบอกคืองานหมอลำครับ
งานเกธรรมดาครับ
งานโอเคเอาซั่น
ยางไม่มีบ่
ปักโหลด
เอาลวดเลย
นะครับพี่น้องสเต็ปร้อยแอมบ่ป๋า
ร้อยแอมครับ
นี่ว่าได้ตัวใหม่มา
บ่ของป๋า
โอ้ของป๋ามาหมดนี่ เบียด ตู้เบียดที่8หรือ21ครับ
18ครับ
ทางน็อตบนว่าใช้ดอกหยังครับป๋านี่
ดอกไอดี
ดอกไอดีนั่นป๋าแล้วว่าดอกไอดีโอ้ฮอนโหลด ฮอนโหลดมีซ้อนข้างละสอง คุมพลัง โอ้ใช่ว่าเทคสองแท่นเลยว่าป๋าครับ
สองแท่นครับ
ว่าเทค3,600ครับเบียดจักแท่นนี่ป๋า
สองแท่น
โอ้
เบ็ดสองแท่น
โอ้ครับแบบอิ่มๆเลยตัวนี้
ซีโอมเล่นซีโอมครับมื้อนี้
เรียนที่โอมเลยวะ ครับเบียดสองแท่นครับ
เล่นซีโอมเบิด
ไอ้โอ้ มาตินนี่ รุ่นนี่ทนวะครับป๋า
ก็ พอใช้ได้แบบ
ถึง200งานแล้วบ่นี่ประมาณ
ยังบ่ทันได้หมานปานนั้นครับ
แม่นบ่ครับ โอ้ ครับครับกลางชแนลแล้วจักใบครับ
ใช้ได้ละสอง
ชแนลแล้วสองครบพอดีที่นี่แปดเนาะ
แม่น
ที่ชแนล ถึงชแนลแล้วใบซะ
ใช้แนวละใบ
ผม
ใช้แนวละใบ
ไอ้สองดอกต่อใบ
ใบละสองดอก
อันดอกเสียงกลางใส่ยังครับป๋า
สี่ อี301
ไอ้พี่13พี่
12 301
10ต่อ 301แหลมเด้
แหลมเป็นคอมทีซีครับ
ความที โอ้ หวัดดีครับไอ้บัน เป็นยังไงเมื่อวาน
โอ้รีวิว
เตรียมคาราเบลว่ะ
คาราเบลเลย
<laughs> มาเบิ้งเบื้องหลังของป๋าเหลือง เบื้องหลังการทำงานของป๋าเหลืองเลยนี่ ลงเวทีด้านเดียวครับป๋า จังเม็ดเหรอเงี้ยนี่5 เมตรเนาะ5 เมตรพอดีสตีแผ่น ติดไฟฟ้า โอ้มอนิเตอร์ก็งามเด้ ไอ้ตองเป็นผู้ควบคุมไฟเห็นบ่มันนี่ เนี่ยครับทีมงานสายบันเทิง ป๋าหม่ำป๋าเหลือง
ไป ขึ้นเลื่อนแห้ง
ครับ ตู้อเมซอน ช่างน็อต ตู้ก็เหลื่อมไม้ เหลื่อมภาพเลย โอ้มีไฟแล่นมาบ่ป๋าเหลือง
ยังครับไฟมันปล่อยไฟครับ
แม่นบ่ครับ โอ้ยอมใจว่าเทีย ครับที่8 นิ้วข้างละตวงนี่แหละ โอ้สุดๆเลย
ไฟมันเป็นกระสอบแบบนี้
สุดๆเลยครับ
ไปเรื่อยๆทำเลยละ
ได้ที่ดอก เป็นชุด8x8ครับ กลาง8 ใบหรือตีตู้ตู้ละ2 เบียดแปด เป็นงานเลี้ยงขึ้นปีใหม่ครับ มันไม่ขึ้นปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่นำ
มึงเอามาเรียนหนังของเขา
นี่ครับขึ้นบ้านเพิ่นขึ้นถือโอกาสขึ้นบ้านใหม่ถือฤกษ์งามยามดีครับ
ของไผเลย งามของพี่
ดีผ่านมาก็ถือโอกาสทำคลิป ให้พี่น้องชมครับ โอ้นเอาไฟ ป๋ามัม ป๋ามัมกำลังลากเสาไฟลากสายไฟมา ใ
ว่าเสาไฟทางคุณเนี่ย
ส่ไฟเสาพร้อมบ่ป๋า
เช้าเนี่ยเขาคงย้ำเดียวลง้เลย
โอ
รอบาง
สุดๆเลยตัวนี้ สุดยอดครับ บ่าวพัดก็อยู่ทางหุ่น
แล้วนั่นก็ไปฮอดที่มองประตูเขาเบียร์อยู่
ปกตินี่เบียดข้างละจังหกครับปลาเหลือง
ครับมันมากเลยที่อมครับ
โอ้ เอาอีกข้างละ2ใบให้เป็นข้างละ6
ยังอยู่หางบประมาณก่อน
โอ้บ่ โอ้ ตามจริงครับแท่งเดียวก็พอแล้วป๋ามัม
ว่าผมกำลัง
คุมมาลัง <laughs> โอ้ป๋ามัม คุมมาลังป๋ามัม ลงสายลงไฟว่าตัวนี้ คักคักคัก โอ้ใส่ขันไฟพร้อม นี่ครับพี่น้อง ทีมงานสายบันเทิง ทำพอใจรัก คือป๋าเหลืองจังซี่ครับ คนธรรมดาเลยครับ สู่เป็นสู่ สายอินเตอร์ป๋ามัมกับสายอินเตอร์สายหนัง เรียนมาตั้งแต่เยาว์วัยหุ่นตั้งแต่เป็นหนุ่มหุ่น
ความหวังไปบ้านฮอด32แหลก
โอ้ต้องจัดเต็มแล้วครับป๋าเหลือง
อยากตายครับ
ชมวิธีการป๋าเหลืองต่อระบบครับ
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ เดี๋ยวพาพี่น้องฟังเสียงของป๋าเหลืองอีกบ่โดนหรอก อีกนายอีกชั่วโมงนึงก็ มันเลี้ยงได้เห็นบ่ครับป๋า
ประมาณ6 โมงครับ
ช่วงที่เช็คเท้าเนาะ ต่อระบบเลยเอาเบิดตัวแนวผมตัวจังสิเช็คเนาะ
นี่แล้ว
ผมบ่มักหยังมักแต่ นี่ล่ะ ปักโหลดฝาเหลืองนี่ล่ะอันคันเอากล้องปิดไว้บ่ใส่นี่ผมก็บ่ว่าดอกที่ ใส่เห็นใส่ในเลย โอ้
แจ็คว่าเอาไปขึ้นปั๊บแตก
บ่แม่นบ่แม่นธรรมดา ผมก็ว่าแต่เคยเห็น ที่เอาใส่ข้างหลังพร้อมได้มีสายพร้อม แล้วก็มีใสๆน้ำนี่นะมอกหมุงใสๆนี่ สุดยอดสุดยอดครับ
ใส่เลย
เดี๋ยวพาพี่น้อง ฟังเสียง ทดสอบเท้าเบรกขางละทีดอกไอดีเนาะปะ
ไอดีครับ
ดอกไอดี18 นิ้วทางน็อตผมเข้าใจว่า21เด้ แต่แท้มันที่8เนาะ
18
ไอ้ตองกำลังติดตั้งไฟฟ้าครับ ป๋าหม่ำเดินไฟเสาเนาะ กับไอ้บ่าวพัดแม่นบ่ หมานๆ เนาะ ปีใหม่นี่ ตรงกับวันที่ 31 ธันวาแม่นบ่ ป๋าเหลือง
เข้าดาวครับ
เออ มื้อนี้เข้าดาว ถือโอกาสเพิ่นถือโอกาสขึ้นบ้านใหม่ไปเลย ได้ฤกษ์งามยามดี ครับ จั่งค่อยฟังเพลงครับ รอให้ป๋าเหลืองต่อแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวให้ถามก่อน โฮนิกนี่ครับ หยังก่อครับ UI 1,600 นี่
ว่างไว้สำรองครับ
โอ้ สำรอง UI 2000 นี่สำรองมันวะ
สำรองแหลม
ไมโครเทคกับสำรอง
1,600 ครับแหลม
โอ้ 1,600 ครับแหลม โฮนิกนี่ UI 2000 นี่
สำรอง
สำรอง ไมโครเทค
ไมโครเทคมี
สำรองอยู่บ่ โอ้ มอนิเตอร์
มอนิเตอร์สองแนว
สองแนว อีกสองแนวหนึ่งกับสำรอง ครับ โอ้ เบรกเกอร์ครับ รอฟังเสียงอย่างเดียวครับ พี่น้อง
พวกไม่ก็ใส่แล้ว
เอาเถอะ เอาเถอะ